สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า 2 ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า 40,000 คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ @gastopup ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม สวัสดีวาโรแง้นชาวทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะ ก็เป็นคำถามในใจผมมานานนะครับ ระหว่างผู้เล่นที่เล่นใน PC กับผู้เล่นที่เล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ ใครจะเก่งกว่ากันนะครับผม วันนี้ก็จัดไปเลยฮะ5 Go vs 5 Go นะ PC กับโน้ตบุ๊กนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมกันเลยครับ
แล้วเราก็ค่อยๆย่องกันเข้า B ถ้าสมมติมันมาอย่ายิงแล้วก็หลบเลยนะ
ได้
โอเคโอเคครับ
ลอง ท็อป เอ้ยมี mid ตัวหนึ่งครับมี mid ตัวหนึ่ง
smoke เลยไหมครับ ให้ผมเสร็จเลยปะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนวัด กลางกลางหนึ่งกลางหนึ่งผมฮิวตัวเองนะครับผมตอนนี้
smoke เลยครับ
ตอนนี้ผมไม่มีฮิวนะ
ใน site มีเลน่านะครับ
market หนึ่ง
เจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
smoke ปิดแล้ว smoke ปิดแล้ว
ผมปิดประตูแล้วผมปิดประตูแล้ว
ไม่เข้าใจแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ดูดเลือดตัวหนึ่งครับเรน่าดูดเลือดแล้ว
ไป site เคลียร์ครับไป site เคลียร์ไป site เคลียร์
เลน่าตายเลน่าตาย
ตรงนี้มีสองตัวตรงนี้มีสองตัว
ผมโดนละขวาบนตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งครับผม แล้วก็อีกตัวหนึงข้อข้างซ้าย
ตายครับ
ในถ่ายครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมยิงไม่โดนเลย
ไม่คิดว่ามันจะ peek มาขนาดนั้นตะกี้
ผมโดน Chamber ตัดเลือดก่อนอ่ะตอนต้น
แล้วพอผม peek มาตรงนี้เลยหน้าหยุดนี้
ผมยังไม่บาแล้ว mid มีตัวหนึ่งโซว่าครับ
ครับ น่าจะเข้า A นะ
น่าจะอย่างนั้นครับ เซต A แล้วครับ คนหนึ่งไปดู B หน่อยได้ไหม
ผมตีกับดักไว้
เมื่อกี้เขาเก็บ smoke มาหมดแล้วอ่ะ
Rotate rotate rotate
สวยครับสวยมาก อุ้ย
กลับมาช่วยก่อน อุ้ย
สวยครับ
ลองเข้า A นะ อ๋อ A ครับ A A A ชับบี้ชับบี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย โซว่ายืนนานได้ไหมครับผม โอ้โห
Next try next try
ผมแหลก
แพ้อีโค
โอ้
ระวังเขาดักยิง
มีนะครับมีคนเพียมา
เฮ้ยแต่ผมมาโดนดูให้ก่อนใจครับ เลน่าแบบ ไซเฟอร์เอ้ยแชมเบอร์เซตแท็บ
ตัวหนึ่งไซส์อู้เยอะอยู่นะ
สองคนเลยครับ ให้สมมติเลยไหมครับ รอ
ได้ครับได้ครับโดด
ตัวหนึ่งเข้าซ้ายแล้วอะ
ตายยังใช่ไหม
พอไหมครับพอไหมพอไหมเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
เหมือนเขาจะ save ครับ
สวยครับ
ตะกี้มีแชมเบอร์อีกตัวนอนนอน
ครับครับผม
back site เคลียร์ไหม site เคลียร์
CT หนึ่ง CT
ระวังรอ flank นะครับ
เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้โอ้โหสองตัวเลยเหรอตรงนั้นอะ
ว่าจะแตกว่าแตกว่าแตกว่าแตกระวังสว่าระวังครับ
ผมถอยเขา site
ฟัน CT ตัวหนึ่ง
สองอันเลยแตก
ระวัง B main ครับระวัง B main
แชมเปอร์อยู่ข้างซ้ายครับผมอยู่ที่ elbow อะสวย
สวยครับ
เอ้ยเพราะเราก็เก่งเหมือนกันเนี่ย
สแกน B โดน B
สแกนนี้สแกนแบบนี้ line up มานี่แบบ B
สวยครับ
ไอ้ต้าตาย
ใจเย็นครับอย่าเพิ่ง peek อย่าเพิ่ง peek สวย
130เด็ก130น่าจะฮิวตัวเอง
ใจทีมใจ
ได้สองตัวเลย
เดี๋ยวบาร์เปิดไปให้
หืมมือสั่น
อุ้ยหนีตัวไม่โดน
ลองเล่นด้านบนนะเพราะว่าน่าจะอยู่ back อะ
อยู่ข้างใน40
ไม่มีเวลา save op ดีกว่าไหม
อ่า
โทษนะเมื่อกี้มือสั่น
ไม่เป็นไรครับ
ยิงตัวว่าไม่โดนตอนแรกอ่ะ
นี่ผมก็มือสั่น
เลยอ่ะ
เดี๋ยวใจเล่นละ
เดี๋ยวผมปิดรับเตอร์ให้นะครับ อันติผมปิดได้
ได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง peek อย่าเพิ่ง peek อย่าเพิ่ง peek
นั่นไงสแกน
เพื่อ op ได้
ให้ปิดไหมครับหรือว่า
มีจริงมีจริง สวัสดโดน
เฮ้ยโอ้โห
ใครโดนอ่ะ
ผมโดนครับผมโดน
โอว่านั้นนะ
ปิดแล้ว
ผมเข้านะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
วิฝั่งนั้นก็ปิดเหมือนกัน
ลงประตูหนึ่งตัวครับเอ้ยบายผมโดนบายผมโดนบายเคลียร์ด้วยหน่อยด้วยหน่อย
อุ้ยโห
แต่ครับ
ตัวนึง heaven ครับผม
เราไม่ได้ปิดประตูนะครับโอ้โหเกือบตาย
ผมรอ heaven ละผม
ปิดประตูได้ไหมครับปิดประตูได้ไหมครับ
เดี๋ยวผม
ผม low อะ
ระวังระวังนะครับระวัง
ไหนครับผม
ผมดิ้ง
เจอเจ๊ครับผมดักอยู่ตรงนี้
สวย
สวยครับสวย
อุ้ยโห
heaven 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 ตัวท้าย
เยสที่กูมาเลยเหรอฝั่งนั้นอะ
หยิบเอามาให้แล้วนะ
สวยครับ
สวยครับ
ได้ตัวนี้
A ครับ A โอ้เข้าไป smoke แล้วครับไม่ใช่ A นะครับไม่ใช่ A นะครับเขาละ
ไปไป
เราฟัง
โอ้โหเขาว่าปิดผม
เข้าซ้ายหมดยังฮะ
เขาตั้งหมดแล้ว
เข้ามาหมดแล้ว
ระวังระวัง Jett อยู่ heaven นะครับ
เขาบอก heaven
สวยครับ สวยครับ อันตัวท้ายอยู่สวยครับ
สวย
ครับ
Op อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมหา Op ก่อน
Op เก็บ
แล้วผมเก็บแล้ว
อ๋อ Op เก็บแล้วโอเคสวยครับทุกคน
ครับ
ผมไม่เล่น Op แล้วไม่ไหววะอาการหนักมาก
Mid peek นะครับรอเลยหรือว่าจะเข้า mid to B ไหมครับ
เอาเลยไหมครับผมโอ้โห
อุ้ย
ว่าน่าจะวัดอย่างนี้
อุ้ยฝั่งนั้นวัดว่ะ
ระวังนะระวังนะระวังซ้ายนะระวังซ้ายนะ
market หนึ่งอุ้ย market สองเลย
โอ้โหโอ้โหโทษอ่ะ80 80 Omen half ครับ Omen half
Reyna อยู่
เฮ้ยตัวหนึ่ง flank นะ
ระวังระวังระวัง mid ครับ
อุ้ย
Chamber flank หลังนะครับ
Chamber flank นะครับผม
โอ้โห
เรียบร้อย
อ๋อ
ฝั่งนั้นเปิดอัน
ไม่ได้หรอวะ
ว่าตรงนี้หน่อยเดี๋ยว
ได้
จะโดนเข้ามา
ว้าว
เสียง A มีตัว Reyna ตัวหนึ่งครับ
ถ้าอยู่ mid top ไป
หรือเปล่าวะเสียงเท้าเหมือน Reyna
สแกนปิดผมอีกอะเหมือนจะโดด
เข้า A เลยเดี๋ยว
เข้า A แล้วครับเข้าสแกนแล้ว สว่าอยู่หลังข้าง
โอ้โห
ตัวท้ายอยู่ไซครับ
ตายตายตาย
บายเดี๋ยวบาย
แล้วกูจะก้มในชีวิตจริงทำไมวะ
<laughs> สวยทุกคนกูได้เลย
มีใครมีไว้นอกริเวอร์ป่ะครับ
ตรงนี้
จะจุดวัดอยู่ที่ประตูอะครับ
น่าจะน่าผมว่าน่าจะออฟนะรอบนี้
มองกันครับ
โอ้โหพุ่งติดครับ
ด้วย
ผมล็อกให้ครับแอตตาวางเลยครับ ประตูแตกยังครับ
ประตูแตกแล้วประตูแตกแล้ว
ประตูแตกแล้ว
ผมล็อกเควินให้อยู่นะ
ผมเมนที่ผมเล่นไกลนะ
ฮิวได้ไหมครับ
อยู่ได้ครับผมอยู่ไหนครับ
ตรงนี้สองตัว
ตัวครับ
อีกตัว
อยู่ตรง
อยู่ตรงประตูอีกตัวนึงครับอีกตัวนึง
แอบได้
เราได้เราได้เราได้
วางนะครับ
ไปไหน
โอเมนวาร์ปครับ
ปั๊บในสายครับปั๊บในสายครับ
ปิงปิง
-40ครับ-40
ไรคุณมีอันติคุณมีอันติ
สวย
สวย
เอาละหม่งไม่พักเลย
อย่าบอกนะไปบี
น่าจะเอ
เอได้ยินเสียงเอได้ยินเสียง
เหมือนจะมาจาก mid top เลย mid top หนึ่งครับ
มีไฟออกจากกอง เออผมว่าเจ็ตไม่น่าใช่แรงโกอ่ะ
อ๋อโดน เออ
โอ้โห
เจ็ตคมมาก
มาละไอ้เจ็ด <laughs> อุ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเจ็ด AFK ครับ
โค้ปิดนี้นะมันจะพีคก็เปล่าครับน้องนะ
หาย
ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียง
หายไปเลย
แต่ยังไม่พีคไม่พีค
แล้ว ผมว่า
หายไปแล้ว
ระวังเขาไปวายนะครับระวังเขาไปวาย
เดี๋ยวผมสแกนฮะ
วายวายวายครับวายตัวนึงวายตัวนึงวายตัวนึง
ชิบหายละ
ดูดครับดูด
<laughs> สวย
ตัวนึงครับผมตัวนึงตัวนึงไฟจากแคทบ็อก
ถอยมาเทค
มันเดินมา
สมองสมอง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ตัวหนึ่ง market
เฮ้ยไอโซว่าอยู่ตรงต้นไม้ กระเด็น
ผม under นะผม under
ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ฮิวฮิวฮิวได้ไหมครับเทค
ตอนนี้ฮิวผม cooldown อยู่อะ10 วิ
โอเคครับ
ประตูแตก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 
แต่ผมดัก flank ให้
ผม under นะผมเล่น under
ตรงนี้ตรงนึงตรงนี้ตรงนึงลองนะเอามันขึ้น heaven ไปแล้วนะครับ
One enemy remaining.
การเดินครับ
เลยหน้าเลยหน้าตรงนี้80 80 80
โอ้ไม่โดน
ใจเย็นครับใจเย็นผม low ครับผม low
ใจเย็นได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้
สวย
เอาไปครับ
และผมก็ไม่ได้ kill เหมือนเดิม
เอาไปเอาใช่ไหม
เล่นเลยดิ อันนี้นั่น
Op ครับ op mid ครับ
สแกน B
เดี๋ยวปิด
อย่าไปนะเดี๋ยวผมวันนี้ op อยู่ โอ้
น่าจะเข้า B แล้ว มีคนขอคน
เข้า เข้า B แล้วเข้า B แล้ว
ไม่ทัน
มันจะใช้ยังเชียร์นะ
โอ้โห timing smoke ดีมาก
โอ้โห
เดี๋ยวรอ
ยิงรู้มา
อุ้ยไฟดูด
ตัวว่าเราพระเอ็ดนะ
โอ้ย
ซ้ายซ้ายครับ
Standing. Spike down.
Op นะครับ
อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
บอกช้าไปหน่อย
พี่เพชรเขาไวกว่า
รู้ว่าเขาจะเล่น rotate ได้ป่ะ
โอเคครับ
จะพยายามไม่ peek นะ จะรอเขา peek mid มันเลย
เอ้ยชัดเลยว่า B
โอเคสแกน B
สแกน B
ใจเย็นนะครับ hold สัก site hold site สักคนหนึ่งนะลองนะ
ได้ได้ครับ
ถ้าเข้าแล้วบอกนะครับเดี๋ยวผมดูให้
อุ้ยโอ้โห
A เหรอ
A ตัวหนึ่ง
A ครับ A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 
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับผมเต็มเลยครับ
ใครแยกเล่น
โอ้ my god
โอ้โห
Sova อยู่ mid Sova อยู่ mid ตายตายตาย
Omen อยู่ไหมครับผมสวยครับ
โอ้โห
ตัวหนึ่งขึ้นมา heaven แล้วนะ
กระโดดขึ้นมา
ตัวหนึ่งขึ้น heaven แล้วนะ
Sova 25นะ heaven สองตัว heaven สองตัว heaven สองตัว
เป็นสองตัวครับ
สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
สามแล้วสามแล้ว
อุ้ย
ตัดได้เยอะสุดแล้วครับอะไรนะ
เออเยอะจัด
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อะไรครับอะไร
อย่าเกิน
โดนพิงนิดนะ
เราสแกนก็ได้ครับน่าจะมันน่าจะมาเขาน่าจะมาสแกน A แหละ
เออเราย้ายไป mid
นี่ไง
สแกน A
โอ้โห
ไม่โดนอีก
ย้ายไหมครับ
รอดีกว่า รอให้เขาคิดว่าเราย้าย อาจจะดันนะ
ระวังวายนะ
นี่เขาก็จะเดินไปของเขา
mid นะ เสียงเดินอยู่ mid นะอยู่ garden อยู่ T ตรงไหนวะ T ตรงนั้น T
อัน smoke นะ
มาครับมาเข้ามาเข้ามาได้ อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อยู่กันหมดอยู่กันหมด
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ได้นะเดี๋ยวได้นะ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ สวยครับ
โอ้โห shorty เกือบหมดเลยอะ
โอ้โหโอ้โหแม่เข้าใจแล้วทำไมอยู่กันหมดเข้าใจ
ผมเสี่ยวเขาโอ้หรือว่าเขาจะเล่นเอา
ไม่น่าพอครับเอา
ใช่
ใช่ครับ
สวย
เหรอครับ
มีไหมครับมีไหม
เดี๋ยวผมเช็คให้ยังไม่มีครับผม
โอ้บีไม่มีอ่ะ ไม่หนุกเลย
โอ้มาแล้วครับผม
พอ mid สามพอ mid สอง
โอ้โหมีสองเลยครับ
A นี่
น่าจะต้อง
A ประมาณ2ตัวหรือ3ตัวนี่แหละครับ
A มีวอล
น่าจะ
ว่าอาจจะตี
A เก็บมาแอปเลย
เขาน่าจะเข้าระวังแคทวอล์กนะครับ
อย่าบอกนะไปบี
บีป่ะครับเขาเล่นช้า
โฮเอไว้คนหนึ่งก็ได้ครับ
นะครับ
วอมันรอไอ้ยสแกนมา B นะครับ
เข้าเราบอกนะ
มีสเปรย์ B ยังไม่เข้ายังไม่เข้าสแกนมาเฉยไม่รู้ผมคิดว่ามันหลอกเฮ้ยมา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 
บีบี
ดูครับผมดูให้
เข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้วครับ
มาแล้ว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 
ผมไม่มาแล้วผมไม่มาแล้ว
เจ็ดเจ็ดนะครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเข้าไปนะ
จะตายจะตายจะตาย
เอ้ยตัวในซ้าย
ผมนะเพราะว่า
main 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 main
นี่ครับ
โอ้โหจ้าเลยครับ
สวยครับสวยครับ
นะครับ
แต่ผมไม่ต้องฮิวแล้วล่ะ
โอเมนถึงสไปนะ
ผมบายฮะผมบายแล้วนะ
โอ้ผมถือ spike โอ้ลืม เกือบละ
มันดูดเขาดูดบายแล้ว
อุ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษสวย
one heaven ครับ
หืม
heaven สาม heaven สาม
สวยครับ heaven หมดเลย heaven หมดเลย
heaven หมดเลย heaven หมดเลย
เอ้ยยิงยิงอย่างนี้หมดเลยก็ไม่ดีนะ
ดูหน้า low ครับ สวยครับ
สวยครับ สุดท้ายแล้วได้เราได้ สวยครับ
สวย
save ปืนยั้งใหญ่
โอ้โห
ผม save
บอกหนึ่ง เอ้ยเอเงียบนะ โอ้โหแต่กลางไม่น่าเงียบนะ
สวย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 
เขา trade กันอย่างเร็วเลยครับ
มานี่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 
สงสัยผมว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนวิธีการเล่นแล้วล่ะเขาน่าจะ
เฮ้ยเซเว่นว่าเซเว่น
ครับผม
mid มา mid มา mid มา mid ตัวหนึ่งนะ mid ตัวหนึ่ง
เอ้า site โอ้โห site แตก วางมาก
เฮ้ย CT CT ตัวหนึ่ง CT ตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ใน site
ใน site ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่หว่า อยู่ใน site ครับ CT ไม่น่ามีละ
Omen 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 อีกนัดเดียว
รอไอ้ตาได้มันเขาแพนละ
ลวงใน smoke
สวยครับ
อยู่ใน site ตัวเดียวครับ site ตัวเดียว site ตัวเดียว
หาปืนครับหาปืน
เล่นพร้อมกันเล่นพร้อมกันได้นะ
Last player standing.
อุ้ยสวย
ครับ
ผมไม่ได้ซิกต่อ
ใจเลย
เดี๋ยวแห้ง
เลยเลย
เฮ้ยผมตัดไอ้ตัวหนึ่งว่ะผมตัดจิตได้อะ
สวยแล้วสวยแล้วสวยสุดแล้ว
แล้วผมก็จะเอาปืนให้เศษอะลืม
มีคนเล่นออฟแล้ว
เออสว่าหลบหน่อยเดี๋ยวจะพี่
You want to play? Let's play.
วันเจน A 3 rotate เนี่ย
ได้หมดครับ
ตรงนี้เลยนะครับ เจ็ด low มาก
อืม
ทุกตัว low ครับยกเว้นแอตตานะ
เสร็จ
แอตตา heaven นะครับ
อ๋อ โอ้สไปกับผมอ่ะโทษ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 
แอตตาเขาโคตรแบกอะ
พี่ไฟมาเข้าหัวด้วยนะ
อยู่ heaven น่าจะสองตัว ด้านล่างตัวนะ
โอ้ไม่ทาย
ในไทยในไทย
มี mid มานะครับ แบบหมดเลยอ่ะ
โอ้ตั้งแต่แล้วแหละฝั่งนั้นอะ
ไม่รู้ฮะแผนเขาน้อย
เอตัวนึงครับผม
A ครับ A อุ้ยมือลั่น
สแกน B นะครับ ไม่ได้ที mid เลย
น่าจะตี mid นะ
วอเอแตกนะครับผม
มีลำมีปืนประมาณสองปืนมั้งตะเกียเสียงอ่ะ
มันแยกกันอีกแล้วแหละผมว่า
บีไม่มี
เอยเริ่มเงียบละเฮ้ยตัวหนึ่งเดินอยู่นะ
มันผมได้ยินเสียงเขาวิ่งไปตัวหนึ่งครับ วิ่งกลับตัว
ให้ผม smoke บอกนะ
ทำ mid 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 มีนะครับ
ระวังเนียนเข้าแคทวอล
กระโดดลงมาแล้วกระโดดเข้ามาแล้ว
แค่ว่าผมดูอาจจะดูได้ไม่ขาดนะผมเล่น Marshal
B link B link เหมือนจะเข้า B link ครับ เข้า B link B link B link
ให้ smoke B ใช่ไหมครับ
smoke ไปเลยครับ
วิกลาง
วางวางวางดาวอีกวางดาวอีกลูกหนึ่งเลยว้าไป A นะครับ
เอาเอครับผมอยู่ heaven หายไปแล้ว
สว่าสแกนบี
หน้าตายครับ
เฮ้ยมันกับ
smoke B แล้วครับ smoke B แล้ว
ได้สองได้สอง mid มีตัว mid มีตัว mid มีตัว
เก็บ op เก็บ op B main หนึ่ง
อุ้ยผมวิบได้ไงวะเมื่อกี้ เดี๋ยวไว้หน้าเอาฮิวผมก่อนนะครับผมเอาเผื่อ
โอ้โห
สวยครับอยู่ B link ตัว B link ตัวแล้ว B link ตัวแล้วครับ
สไปดาว
ไปเลยเรน่า
โอ้สวยครับ
เจ๊เอาเกิน
เจ๊อย่างเอา
เจ๊เอาเกินเจ๊เอาเกิน
เข้าตรงเดี๋ยวไปพีตรงชับบี้นะตรง mid link
โอเคครับเฮ้ยโอ้โห
เขารับแน่เลย
อ๋อ
รับได้น่ากลัวมาก
อ๋อ
อุ้ย
โอ้โห
อะไร
โอ้โห
สู้
โอ้โห
ๆ GG ครับ
Rank Gold vs 5 Gold โดยที่เราเนี่ยจะมีคอม PC สู้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ ฝั่งโน้ตบุ๊กที่ชนะรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเก่งครับผม
รู้สึกสนุกครับ
รู้สึกหัวบวมดีครับ
ผมรู้สึกผมมีอำนาจ
เลน่าดูโม
มันต้องเรียกว่า support team ครับ
อ๋อใครที่พัดลมเข้าครับ หรือว่าบ้านอยู่ติดพายุ
ตอนนี้ได้ยินเสียงพัดลมเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ผมไม่ได้เปิดพัดลมแล้วสักครู่ เดี๋ยวผมปิดไมค์แล้วนะฮะ
ฝั่ง PC เป็นไงบ้างครับ
คมมาก
แอตตาใช่ไหมครับผมแหมอย่างกับซูเปอร์บัสเลยนะครับเนี่ย
ตัวบัตรปลอมตัวมา
อาจจะใช้ไม่ซูเปอร์บัสไม่นี่ครับ เขาจะเน้นโมง
ต้องเหมือนเรด้าฝั่งนี้ครับ
ส่วนโน้ตบุ๊กนี่ใช้โน้ตบุ๊กรุ่นอะไรกันบ้างครับ ใช้จอกี่เฮิร์ตซ์
ผม120เฮิร์ตซ์ครับ
ของผม300อ่ะ
300เฮิร์ตซ์เลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
144 เฮิร์ตซ์ครับผม
60
ผม144ครับ
ผม60
แล้วฝั่ง PC เหรอครับ ใช้จออะไรบ้าง
60ครับ
144
144ครับ
60ครับ
อ๋อ โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เห็นได้ว่าแอตตานั้นเปิด aimbot
หืม
<laughs> เราเล่นครับเราเล่น
<laughs>
ก็เห็นต้นเกมแบบเข้าเข้าออกออก
ผมมานะแอสตา
อ๋อพอดีน่าจะแบบว่าผมเล่นอยู่น้องเข้าไอดีมาพอดี
อ๋อครับ
นะครับ
โอเคครับก็ สำหรับสุดท้ายนี้ใครอยากจะฝากอะไรฝาก YouTube ฝาก IG Facebook หรือว่าจะฝาก OnlyFans ฝากแฟนตัวเองก็ทักมาหาผมได้ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปให้
ครับผม
ครับผม
คลิปลงมีอาจจะเป็นวันจันทร์พุธแล้วก็เสาร์นะครับ
โอเคครับผม
ครับ
ครับผม
โอเคครับ
สนุกมากเลยขอบคุณทุกคนนะครับ
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากเลยครับสนุก
ใครอยากส่งอะไรเข้ามาก็ส่งทักแชทเข้ามาส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ชื่อในเกมแล้วก็ลิงก์วาร์ปได้เลย
ครับ
X X ใช่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
ครับ
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ คร
สวัสัดีครับสวัสดี
บ
ครับ
ครับ
มีใครยังแค้นกันอยู่ไหมเดี๋ยวเปิด
ครับ
deathmatch ให้ยิงกัน
โอ้ไม่เป็นไรครับผมโดนแม่ด่าเลย
หัว หัวจะทะลุแล้วครับตอนเนี้ยหัวจะทะลุแล้ว อุ้ยหม่งไม่พักเลย
ก็จะตีกันเดี๋ยว แยกห้องให้ตีกันนะครับ
<chuckles>
ไม่ห้องให้ตีกันเลยเหรอ
หยุดหยุดหยุดอะไรครับหยุดอะไร
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็น commu Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม